ที่สนประโยชน์ของหมู่ห้ามี พืช กินหน่วยได้ก็มีมะหนู นะครับบะยม บะยมปลูกสมัยใน สมศักดิ์ ขนาคำ แล้วก็มีดอกแก มี มะขามป้อม ผักเหือด สะเลียม นะครับสะเลียม เลียม แล้วก็บะแป๊วนะครับบะแป๊ว แป๊ว แป๊วมี อยู่ห้าต้น แป๊วมีห้าต้น ดอกแก ต้น กล้วยนะครับ ต้นกล้วย ต้นกล้วยมีอยู่ จำนวนสามกอ จำนวนสามกอนะครับ ตัวแย่ไปได้ตัดนะครับตัด พัฒนาช่วงแล้วประมาณ เช้ากว่าวันที่ผ่านมา ก็มี บะขูด นะครับต้นบะขูด บะขูดหนึ่งต้น เดี๋ยวจะเอามะนาวมาปลูกนะครับ วันนี้ ก็มีใบโยม ใบโยมนี่มีหนึ่งต้น โยมแล้วก็ บะเกียง บะเกียงแขก บะแขวง นะครับบะแขวง บะลิดไม้นะครับปลูกอันนี้ก็ปลูก สมัยใน สมศักดิ์ พนาคำนะครับในอำเภอ อยู่หางดงนะครับ นี่ก็ ประโยมก็ปลูกสมัยใน อำเภอสมศักดิ์ นะครับ มันปลูกปัจจนักมันตาย มีต้นกล้วยนะครับปลูกขนอง อันนี้เป็นแสะ แสะเพื่อผลิตน้ำประปา ครับของหมู่ห้านี่มันเจาะไปได้ ใช้ประปาผิวดิน นะครับ ก็มีเตี้ยนะครับ เดี๋ยวก็จะหา พืชผักสวนครัว ผลไม้ผลกินได้มาปลูกนะครับ เดี๋ยวรอตัดแยกรอบ เดี๋ยวจะเอาจากบ้านมาปลูก